กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเบิดทุกท่านที่เข้ารับชมช่องน้องคำเด้อ บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเอ้ย เมื่อไหร่เจ้าพลสิตกไปจากปลาลงเรื่องแนวใดเนาะ ลมโซยโซยมาอยู่ หน้าตรงนี้เขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแต่หน้าข้างใกล้กันเนาะแนวไปเห็นแต่เถียงนา เห็นผาไม่เหี้ย มันเหลืองๆ แม่ยายจืนเพิ่นเฮ็ดอิหยังกินเด้แม่ยายจืน พี่น้องเอ้ย
สำบายดีพี่น้องสำบายดี ว่าสิป่นขาไก่
โอ้แม่ยายจืนสิป่นขาไก่
ป่นขาไก่กินตอนเช้า สิกินน้ำกันกับมันบ่ หลาย
แม่นกินปิ้งกับมันบ่หลาย
ก็เลยมันสิบ่อิ่ม
ป่นนะระวังตกตะล่างซะเด้อยาย
ป่นแล้วก็พากัน ป่นแล้วก็พากันจ้ำเอากับไข่แน่
แม่น เดืองด่างเดืองด่าง <laughs>
โอ้ยหยังก็ได้
ซ่านกับฝนตกมาและสาดเปียกไปแล้วนี่
จ้ามันเห็นมันก็เปียกอยู่หั่นแหละโอ้ย
แม่จึงเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย ผักแห้งกันเหี่ยแล้วแม่ มีดขาวอยู่ยาย
เขาคักนี่
โอ้ได้ยินเสียงแต่พ่อใหญ่จ่อยต่อขัวตึมๆเนี่ย
เขาออกมาหำบ่
แม่น โอ้กระดูกมันน่ะบ่ได้ผักใส่เนาะยายแม่
บ่ นี่ก็ใส่
อืม
มันก็กินบ่ได้แล้วมันจะคาคอคือเก่า
อืม ไผก็ดำไร่ดำนาพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ไผก็ดำไร่ดำนายากเวียกไผมันเนาะปะลุง น้องแก้มบุ๋มกา
โอ้ยไว้ไว้ไว้ไพ่ไม้หมอข้าวขวเลย
มาน เอาครัวกับครัวกับพี่น้องเอ้ยยังบ่ทันละไหมยายเอ้ย
ท่านน้ำใหม่บ่ คือเหม็นฉันดอก
ครัวข้าวครัวปะลุง
มื้อนี้นะแม่สิหากินพร้อมเด้อมื้อนี้เด้อ
หากินอะไรยาย
ไปหาหน่อไม้บ่ที่สิหาคนจิรอแล้วมื้อนี้
บ่สิหาก้นดอกแม่เอ้ยตอนแรกจังก้นมาป่นกินแซ่บอยู่เลยนะ เจียวมันๆเนี่ย
ไปหาหน่อไม้มาต้มกินกับป่นจิรอนำ
แม่น
แล่นลงไปหาน้ำหัว
อืม
ร้านนอนจังสิแล่นลงไป
อืม
ปลาเขานอนอยู่ในอู่ถา
อืม
ส้มเด้อ
เสียงไก่คันสนั่นเนี่ย
ไปกับบ่มีแนวกินได้
ตอนแรกจังคุจิหลอกฝนบ่ตกจ้ะมันน่ะเป็นควยไปจังเนาะ
เที่ยวหวยเที่ยวอันนั้นแต่คน หาหน่อไม้มันสิปนที่หล่อเลย
บ่ตัวใหญ่แล้วบ่อยู่ห้วย
ใหญ่เบิดแล้ว
สำคัญนะบ่จ๊ะ อืม
อุ้ยบ่ได้ถืออันนั้นออกไปเนาะเฮ้ย
เดี๋ยวหยัง
ถือแยงเนาะ
อืม ไปสอน สอนแถวน้องแถวหน้ามันสิมีบ่แม่น้ำมันคือหลายแท้
จังว่านี่เลย
น้ำมันหลายแล้วมันบ่อยากถึก
เลือดแถวน้องพุ่นแหละ
อืม
น้องกูลูกลิกมากพุ่นแหละ
อืม
หากินธรรมศาสตร์พี่น้องเอ้ย
แม่น
มันอยู่ในเมืองในหน้าเนี่ยแม่ใหญ่จืดแห่งตาย แห่งตายแล้วอยู่ในเมืองในหน้าแม่จืดนี่
อืม
หาเงินบ่เป็น
หารับจ้างทำงานเลย อยู่ในเมือง
หาเห็ดยังขายเลยเนาะ
หาทำงานแหละแม่เจ๊งกะเป็นแม่บ้านพุ่นแหละ เป็นคนมาล้างส้วมให้เขาพุ่นแหละ <laughs>
ได้
พ่อใหญ่จ้อยก็พุ่นแหละรักษาความสะอาดเป็นรปภพุ่นแหละพ่อใหญ่จ้อยก็ <laughs> แม่ใหญ่จึ้นก็เป็นแม่บ้านพุ่นแหละ คันสิให้เอาเด็กบัดย้านเพิ่นรับปลาเด็กพี่น้องเอ้ย
ท่านแม่นว่าจะอยู่ในเมืองนานาแม่ใหญ่จึงก็จักว่าสิงามกว่านี้ก็ประจักษ์เนาะ
จักเลยเด้อ <laughs>
แม่ใหญ่จึงแล้วเขาตะป่าหาแต่ขี้ซี่
แม่น
มันว่าอยู่ในเมืองนานาก็จักว่างามกว่านี้
อืม โอ้ยมันจะเลาะเลยกระดูกมันแต่กระดูกมันน่ะมันแข็ง
ก็เอา
มันสิกินได้บ่แม่ ขัวปะลุง เฮาน่ะอยู่ในเฮือนน่ะเป็นแต่หัวอยู่ว่ามื้อขายเป็ดนั่นเด้ ข้าวคั่วแถวเฮือนบ่มี ปูเต็งมาเห็นลาบเป็ดขัวกะขัวเต็มแบบ หมากพริกก็เต็มเอ้ยว่าธนานี่แค่มันเบิดข้อยก็ควรสิยั่วเอาขายเป็ดอีกว่า สิยั่วขายลาบเป็ดอีกแล้วหัวเราก็ได้ของในเฮือนตะกี้บ่ได้มีไผขัวเด้
อืม
แต่หัวอย่างพี่น้องเอ้ยขายเป็ดก็ได้ขาย3มื้อมื้อที่3ผันเงียบโอ้ยอย่าขายซ้ำพี่น้องเอ้ย
มีผู้มาซื้อ
แม่นเงียบ ขายหยังก็บ่พอสิได้บ้านนอกเฮานะเขากินเทื่อเดียวเขาก็อย่าเด้
แม่น
เขาบ่ได้เห่อกินว่าสิว่ากินเช้าแลงเช้าแลงหั้นนะ
คนก็บ่ได้กายหลายเนาะ
แม่น
เอาอยู่ในหันบ่มีคนกายบ่ลอย
มี
กายเขาก็บ่ซื้อเนาะ
อือ
จักหาหยังจังสิได้ขายเนาะ
แม่น
เฮ็ดขายประจำคนก็บ่ซื้อบ่
อือ
คือว่าบ้านน้องบัวมากับบ้านใหญ่
บ้านใหญ่ก็จริงแต่ว่าเขาเจ้ามันก็หลายคนขาย
ทางบ้านเขาเนาะ
อือ หลายคนก็ขายหลายคนก็หาอยู่หากินแบบประมาณนี้ ธุรกิจมันบ่ดีคือคุมื้อนี้หยังก็แพงเลย
โอ้ ยังกระแพงเนาะเป็นเงินเป็น่คำ
แม น แม่น
แต่น้ำเมือกน้ำมันโอ้ย แม่จืดบ่คล่องแล้วดอกดำนานี่
ได้ส่ำใดก็กินเนาะ
มีเงินซื้อน้ำมัน
อืม อืมเคียงไอคิวก็โอ้โอ้อยู่ตาราง อีก2-3มื้อคือสิแล้วพี่น้องเอ้ยหน้ากกตาลนี่3-4มื้อสองประมาณ3มื้อพู้นแหละ จั่งสิแล้วเสร็จสับนะ เพราะว่ากะมันบ่ได้ มันบ่ได้กะ แม่ลูกอ่อนก็เที่ยวแข่งกันไปลกเที่ยวจึ้งผู้หนึ่งจึ้งผู้หนึ่งอะนะบางทีก็แล่นเข้ามานำกันเบิดพี่น้องเอ้ยลูกให้แล้วก็ <laughs> บ่พอสิได้ลกหั้นเด้ มันบ่ได้ลกจึ้งถึงเบิดมื้อ โอ้ยหัวอันหัวขาแม่ใหญ่จื้อนั่นนะคือคักแท้ว่ะ
โอ้ยยังบ่ทันได้แล้วบ่จ้ะ
อืม อะไรพี่น้องคลิปนี้น้องคำสิได้อำลาพาจากพี่น้องไปก่อนเด้อฝากเบิ่งฝากชมต่อไปพี่น้อง
เนี่ยยังท่านได้ป่นได้ยังก็คือสิเอาไปเลย
ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยไม่หลายเด้อน้องคำสิไปป้อนข้าวไอคิวซะก่อน ไอคิวกับห้องกะกะอยู่นอกพุ่น
ไปปอดไปป้าไว้แล้วลูก มันแล้วปะ เนี่ยสิขลุ่นเองแหละ
อืม
แล้วนะ
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะอย่าลืมเด้ออย่าลืมแม่ใหญ่จื้นเด้อพี่น้อง
อืม แม่น
อยู่ใกล้อยู่ไกลกรุงเทพกรุงไทยเมืองนอกเมืองนาสวรรณเขต สกลนคร
<laughs> สวรรณเขตบ้านตัวเองได้ไหม
เออบ้านตัวเองนี่ก็ได้ เป็นเบิ่งอยู่
ค่ะพี่น้องทางเวียงจันทน์เด้ค่ะ
เวียงจันทน์ทั่วประเทศนั่นแหละ
แม่น
ทั่วประเทศพี่น้องเอ้ยถูกหม่องถูกบ่อนเด้อที่แม่ใหญ่จื้นบ่จักก็ได้
<laughs> แม่น สบายดีเด้อ